วันนี้เรามาทบทวนแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันนะคะ มาดูสิว่าเด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษถึงหน้าไหนกันแล้ว ถึงหน้าที่ ยี่สิบสอง หรือยังคะ เรามาเริ่มทบทวนหน้าที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสอง เลยค่ะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์ และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงแบบนี้นะคะ B I R D bird หน้าที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ ระบายสี แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ถูกต้องค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ และระบายสีภาพตามความเหมาะสมค่ะ เขียนตามรอยประไปด้วย และก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ หน้าที่ ยี่สิบห้า ก็ทำเหมือนหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ และระบายสีภาพตามความเหมาะสมค่ะ สิ่งสำคัญเด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆ และเรียนรู้ความหมายของคำไปด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักและเป็นห่วงนะ